สวัสดีครับ ส่งงานครับคันนี้นะครับเป็น Ford Ranger นะครับ ลูกค้าได้ทำการติดตั้งนะครับ เป็น Daylight Audi Style นะครับ พร้อม Daylight Mustang นะครับ เดี๋ยวเรามาดูแสงนะครับ เปิดไฟครับ สตาร์ทรถมาจะเป็น Daylight Mustang นะครับ Daylight Audi นะครับ ไฟเลี้ยวครับ ไฟเลี้ยวจะเป็น Turn Running นะครับ ปิดเลี้ยวครับ ปิดไฟเลี้ยวจะกลับมาเป็น Daylight เหมือนเดิมนะครับ เปิดไฟหรี่ครับ พร้อมกรอบวงแหวนนะครับ BM Style นะครับ พร้อมเดียพี่ไอตาแดงนะครับแจ่มๆเลยนะครับ เปิดไฟเลี้ยวครับ ปิดไฟเลี้ยวครับ โอเคครับ สนใจงานติดตั้งดีๆเนียนนะครับ ติดต่อทางเพจ Facebook BT Premium Auto Xenon นะครับ ทุกสาขานะครับ บริหารงานโดยทีมงานช่างหมีครับ ขอบคุณครับ